เป็นสินค้าของ ยี่ห้อ Harper นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับ ตัว หัวเอ็นตัดหญ้านะครับแบบเสียบ และแบบ โหลดออโต้นะครับ แบบมีม้วน สายเอ็นอยู่ด้านในนะครับตัวนี้เป็นแบบเสียบนะครับ แบบนี้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพตอนนี้มีของเลียนแบบแล้วนะครับ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับต้องเป็นสีส้มนะฮะ อันนี้ก็ต้องเป็นสี ส้มดำแบบนี้นะครับแล้วต้องเป็นยี่ห้อ Harper เท่านั้นนะครับ ตอนนี้มียี่ห้อหลายๆยี่ห้อที่ออกมาทำเลียนแบบนะครับแต่ตอนนี้เราก็ยัง ควบคุมคุณภาพนะครับ ตัวที่เราขายอยู่เป็นโรงงานของญี่ปุ่นนะครับ บริษัทคนญี่ปุ่นเลยผลิตนะฮะ พวกนี้นี่เคาะไม่แตกนะครับ